คุณนาย คุณนายเจ้าคะ ดิฉันมาแล้วเจ้าค่ะ
ขึ้นมาข้างบนนี่ เข้ามาสิ วางลูกไว้บนเตียงนั่นแหละ แล้วหล่อนกลับไปได้
คุณนายคะ คือ ลูกของอีฉันยังเล็กนักเจ้าค่ะ ฉันไม่กล้าปล่อยไว้คนเดียว ขอให้ดิฉันได้อยู่กับแกด้วยเถอะ
หล่อนไม่ไว้ใจฉันเหรอ ทำไม คิดว่าฉันจะเอาของของหล่อนไว้เองอย่างนั้นนะสิ
หาไม่ได้เจ้าค่ะ คือ
หรือหล่อนคิดว่าฉันเป็นผีเป็นสาง หรือเป็นโรคร้ายน่ารังเกียจ
ดิฉันไม่กล้าคิดเช่นนั้นดอกเจ้าค่ะ
งั้นไหนหล่อนบอกฉันมาหน่อยสิ เมื่อได้เห็นฉันแล้ว รู้สึกยังไง?